ในวิดีโอนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมา สี่ วัน เพราะอืมเห็นแล้วรู้หรือยังทั้งแพ้หรือชนะมันแล้วแต่มันต้องลุ้นกว่าจะได้คลิปมันยากเหลือเกิน คลิปนี้เราจะมาเล่นเซตแวนสายเจาะเกราะดูดเลือด ผมไม่ได้เล่นเซตนี้มาตั้งนาน ลองเอาเซตเก่ากลับมาเล่นดู ผมจะขึ้นรูปเซตไอเทมพลังแฝงกับ rune ตามนี้เลย ไอเทมมีแต่รองเท้าวอลบูสทารอนโอเพนสเปียร์เดอะบีสเดอะมอร์นิ่งสตาร์และเกาะเกิด พลังแฝงโล่ rune ตีเร็ว ยี่สิบหก เซตเก่าเอามาเล่นใน patch นี้ ทั้งตีเร็ว damage แรงดูดเลือดแรงนิดหน่อย ทั้งเก่งและโหดแต่เซตนี้ไม่ได้โกง และก็สถิติของ YouTube ที่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ที่ Subscribe Channel ผม ต่อจะเริ่มไปชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมคลิปกันเลย
Welcome to Arena of Valor. Keep an eye on the tower. Prepare to engage.
ตี creep เพื่อเก็บ stack ถ้าศัตรูเดินเข้ามาใกล้ creep ก็กดดันเลย ตอน stack เต็ม นี่ครึ่งหลอด กดดันศัตรูไปได้ก็มาตีนก แล้วก็ดู minimap เฮ้ย ไฟกำลังใส่อยู่ มาเติมน้ำเมละ อุ้ย โดนแช่แข็ง โอเค ได้อยู่ อุ้ย ถอย โอเค เฮ้ย วอลขาด จะตายแล้วนั่นน่ะ ฟิกไปหา โอเค ได้วอลขาด ยังไงเตียวเซียน โอเค ได้หนึ่งสจัว โอเคสจัวฟิกแล้ว โอเค ได้รองเท้าวอลบูทแล้วก็มาเคลียร์คลิปตัวเองต่อ หาเงิน สจัวไม่ให้ผมกดนะ กดไปได้แล้วก็เคลียร์คลิปแล้วก็เดินเกมไปเติม damage ในเลนอื่น
Attack the enemy tower.
ไม่ให้กดดันใช่ไหมดันป้อมอย่างเดียวเลย
An ally has been defeated.
คลิปเบิร์ดแล้วก็ถอย
Our Slayer Lane tower is under attack. Dragon
ไม่มีอะไรทำแล้วมาตีมังกร
appeared. Slayer has been defeated.
โอ้รูปได้ดาร์ก แต่เราได้มังกร
Dragon has been defeated.
โอ้สจัวเลเวลสี่แล้ว
Beware of the brush.
ผมจะไม่สู้เดินเกมไปเติมเลนกลางต่อ โอ้มันมาแล้ว อืมซอยซอยโอ้โหโอเมก้าตายเลยถอยก่อน <laughs> ไม่มีตัวยืน สจวน่าจะเสียอันตีไปแล้วอืมไปโอ้โหอมตะ
Our middle lane tower is under attack.
โอเค ต่อได้อยู่
An enemy has been defeated.
อุ้ยอืมเกือบ
Attack the enemy tower.
เดี๋ยวเซียนอยู่ที่นี่ ต้องอย่าโดนซีซี ว่าแล้วโอ้โหไม่รอด เฮ้ยเอารอดเฉย
An ally.
เอนโซเกียววอลขาดแต่มีอมตะ โอเคได้อยู่ อืมไม่โดนไม่เป็นไร เฮ้ยโดน ดึง โอเคสตันให้
Defense line has
โอ้โหอมตะอีกแล้ว
Send in
ผมเบื่ออมตะที่ต้องมาเจออะไรในฝั่งตรงข้าม โอเมก้าสตันป้อมให้แต่คลิปไม่มา ว่าขาดโลมเหรอ แต่มันไม่มีซีซี โอเมก้าวิ่งเข้าไปเปิดแล้วสตันโอ้ยลุกเข้ามาใกล้ถอยถอย โอเคถ่ายออกโอเคได้ โห รูปเดินแหลมเลย โอเมก้าสตันป้อมโอเคปล่อยป้อมเลย
Ally has been defeated.
โอ้ขี่มาละ ถอยด่วนเลย โอ้โหไม่รอด
Enemy
โอเคได้ทารอนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เข้าไปเปิดเลยสตันโอ้โหถอย โอ้ยโดนสโลวิ่งไม่ออกเฮ้ยมันวืดวัวขาดโอเคเรียบร้อยได้คิว
You have defeated an enemy.
อืมไขเลย โอ้โหเอ้ยหลบโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหไม่รอด
You have been
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อุ้ยเกือบป้อมแตก
Slayer has been defeated.
โอ้โหเจอเส้นได้ดาละ ตัวจัวอยู่
An ally has been defeated.
กลาง บัวขาดอยู่บน ฉี เฮ้ย ไม่มีใครมากันป้อมข้างล่างเลยเหรอ <laughs> ไม่คิดไม่มีใครมากันป้อม
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ชิวรีบซอยเลย โอเค ป้อม แตกแล้วก็ถอยออกโอ้โห
Team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เจลเซียมากันป้อมพอดี เฮ้ยสจัวโอ้ย อืม ฟิกหลบ โอ้โห มาสามตัว เฮ้ย โอเมก้า
Retreat!
ผมไม่รอด
An ally has been defeated. Dominating.
โอ้ ข้างล่างสองตัว
Your tower has been destroyed.
Our Dragon Lane Tower is under attack. Dragon and Slayer have evolved.
เคลียร์คลิปก่อน
Our middle lane tower is under attack.
เฮ้ย ลบลบ โอ้ย เตียวเซียนก็วางวงอยู่นั่นแหละโคตรรำคาญเลย
Been destroyed.
เฮ้ย มันตี dark อยู่เหรอ
Dark Slayer has been defeated.
รูปได้ dark แล้ว
The enemy Dark Slayer has been summoned.
Shut down.
Keep an eye on the tower.
โอเค ได้ Open Spear แล้ว ชิ้นต่อไปกับ The Beat โอ้กำลังตีมังกร แต่ โอ้โห จะเอาใครก่อนนี่เนี่ย เฮ้ยวัวขาดขี่มาแล้ว โอ้ยลุกถอยถอย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอเค ได้วัวขาด เฮ้ย ถอยเลย
Shut down.
โอเค ได้ลูก
Enemy has been defeated.
เกือบ
Your tower has been destroyed.
Minimap ฝั่งมันไม่มีใครโผล่ออกมาเลยเหรอ โอเควัวขาดเปิดอันตีแล้ว แต่ไม่มีใครเข้า โอมเปิดแมปแล้วมันรู้
Beware of the brush.
โอเคได้เดบีแล้ว ทีนี้แล้วไม่ต้องกลับบอ โอเคเปิดแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โห มันถอยห่างระยะเลย
An ally has been defeated.
Attack enemy tower. Beware of the brush.
เฮ้ยลูปอืมไม่รอด
Enemy has been defeated.
โอ้โดนหนักพุ่มอ่ะแล้วก็มาเฮ้ยตะจัวโอเคสตันให้ไขเลยโอ้โหมันฟิกแล้ว
Go hide in the brush. Beware of the brush.
เฮ้ยโอเคดึงมาเอ้าโอ้โหมันล็อกผมโอเคได้อยู่โอ้โหเลือดหายครึ่งหลอดดูเลือดก่อนโอ้โหเลนกลางกำลังไฟอยู่แป๊บนึงอย่าพึ่งอ่ะแค่นี้แหละมาละซอย
Been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหไม่ได้เลยโอ้ยโอ้โหนึกว่าจะขี่มาหาเราโอ้โหเลือดโลเลยคลิปป่าไม่มีเลยหายไปกองโอเคคลิปมาละดูเลือดจากคลิปเลเลย
Beware of the brush.
โอเคอ่ะได้เตียวเส้นเฮ้ยฉีโอ้โหโดนผลักโอ้โหมันหนีไปรอดเฮ้ยใส่แล้วสตัน
Enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยฟิกโอ้โหฟิกหลบเลย
Destroyed a tower.
โอเคได้บอลขาดอยู่
Defeated an enemy.
อ่ะสตันให้ไขเลยโอเคเหลือแต่ฉี
Defeated.
อืมไม่รอดอืมเก็บห้าชีวิตจบเลย
Your team has destroyed a tower.
เสียดาย ดูดเลือด ไม่สามารถดูดเลือดจากฮีโร่ที่มันมีโล่ขาวนะ ต้องตีให้มันโล่หายไปก่อนถึงจะดูดเลือดได้ โอเค จบแล้ว
Victory!
อือหือผมได้อันดับสี่ฝั่งมันแทบโฟกัสผมอย่างเดียวเลย หรือว่าไปเอาตัวอื่นก่อน ผมก็ไม่รู้ โอ้โห สกอร์ห้าสองหกโอเค item โอ้โหเหลืออีกเจาะก่อน ไม่ครบเลย โอ้โห damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์